สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ จะเจอกับน้องอิงค่ะวันนี้ค่ะ น้องอิงอยู่ที่ร้านอิ่มสุพรรณเมี่ยงปลาทับทิมนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าร้านนี้นะเป็นร้านเด็ดสุดยอดเลยค่ะ ที่รามคำแหงนะคะ รวมไปถึงค่ะหลังตรงนี้เลยนะคะราชมังคลากีฬาสถานนะคะซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารที่เขาบอกว่าสุดโค่ยเลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นปลาเผาหรือว่าปลาอบนะคะซึ่งบอกเลยว่าร้านอิ่มสุพรรณร้านนี้นะคะเป็นเจ้าแรกในกรุงเทพมหานครเลยค่ะที่มีเวลาอบโดยใช้ฟางนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยร้านนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่ราม หรือว่านะคะประชาชนคนทำงานทั่วไปนะคะจะรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ อาหารอร่อยปลาสดนะคะที่สำคัญต้องบอกเลยค่ะว่าร้านนี้เรามีกรรมวิธีต่างๆนะคะตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงนะคะบริการเสิร์ฟถึงโต๊ะก่อนที่จะเข้าปากเลย อาหารอร่อยต้องบอกเลยว่าสุดโค่ยและที่สำคัญนะคะพนักงานที่นี่นะคะต้องบอกเลยว่าแซ่บมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าบริการนะไฮไลท์ต่างๆของร้านนี้นะคะต้องบอกเลยว่าจัดเต็มทุกอนูเลยค่ะเอาละค่ะนะคะตอนนี้สำหรับท่านผู้ชมทางคนไหนนะคะที่เห็นน้องอิงพูดแบบนี้แล้วนะคะอยากจะรู้ว่าร้านนี้หน้าตาของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะขั้นตอนกรรมวิธีต่างๆ ในการทำปลาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวน้องอิงจะพาไปแนะนำตั้งแต่วิธีขั้นตอนแรกเลยนะคะรับรองเลยว่าคนไหนที่มองอยู่ทางบ้านเนี่ยต้องอดกลืนน้ำลายไม่ไหวแน่นอนเลยค่ะเอาล่ะนะคะตอนนี้ก็ถึงวิธีเลย เราไปดูขั้นตอนแรกเลยละกันนะคะตั้งแต่ปลาสดๆนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าร้านอิ่มปลาเผาตรงนี้นะคะ ร้านอิ่มสุพรรณนะคะ ใช้ขั้นตอนแรกเนี่ยตั้งแต่ปลาสดๆเป็นปลาเป็นๆนะคะ import จาก CP นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เอาละค่ะนะคะตอนนี้ เราก็มาถึงตรงนี้นะคะ เป็นที่กักปลานะคะ ซึ่งจะเป็นปลาเป็นๆอยู่นะคะ สังเกตจะเป็นมีออกซิเจนนะคะ ตรงนี้จะเป็นปลาทับทิมนะคะ นี่คือขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่ไปรับปลามาจาก CP แล้วนะคะ ก็จะอยู่ในออกซิเจนแบบนี้ค่ะ ปลาทั้งหมดยังมีชีวิตอยู่นะ ยังหายใจอยู่นะ ต้องบอกเลยว่าปลาสดทุกตัวและที่สำคัญนะคะเป็นปลาทับทิมเกรด A เลยจาก CP นะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าตัวใหญ่ทุกตัวมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่2นะคะก็คือการทำความสะอาดปลานั่นเองนะคะ โดยก็จะมีโอ้โหพนักงานชุดแหลมมากนะคะ ต้องบอกเลยชุดนี้เป็นชุดอย่างยโสธรตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่คะ
ก็กำลังทำปลาอยู่ครับ
ทำปลาคือควานท้องเอาพวกเครื่องในออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ ครับทางร้านของเราจะมีแต่ปลาสดๆทุกตัวทุกชั่วโมงนะครับ
ปลาสดทุกตัวทุกชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็จะ พี่เขาก็จะกรีดท้องปลานะคะ
เอาดีเอาขี้ออกครับผม
เอาดีเอาขี้ออกให้หมดเสร็จแล้วก็ต้องเอามาอุ้ยปลายังว่ายต่อได้เหรอผ่าท้องไป
ครับผมใช่ครับ ก็ปลาสดทุกตัวครับผมไม่ต้องกลัวครับ
โอ้โห
ว่าปลาไม่สดนะครับ
ขนาดคว้านท้องมาแล้วปลายังว่ายได้อยู่นะคะ
ครับ
ต้องบอกการันตีเลยค่ะว่าร้านอิ่มสุพรรณนะคะ ทั้งสดแน่นอนนะคะ สดแล้วก็อร่อย confirm นะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนนะคะสำหรับการคว้านนะคะ เครื่องในพวกไส้พวกนี้ทำให้ปลาไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่ขมด้วยนะคะ หลังจากขั้นตอนนี้เสร็จนะคะ ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะสำหรับการเอาพวกสมุนไพรต่างๆนะคะ ยัดเข้าไปในท้องปลานะคะ ก็จะมีอันนี้จะเป็นใบเตยนะคะ แล้วก็มีตะไคร้ มีสองอย่างเหรอคะพี่มีอะไรอีกไหม
ก็มีใบโหระพาสมุนไพรครับ
อ๋อใบโหระพาด้วยนะคะ
ครับผม
หอมทุกตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ใบเตยโหระพา
ครับผมใช่ครับ
แล้วพวกนี้เอามากินได้ปะคะในท้องปลา
ก็ ได้ครับผม
ได้ใช่ไหม
ครับยังสดทุกตัวครับไม่เป็นไรครับ
นี่ก็คือขั้นตอนต่อไปนะคะ
ยัดตะไคร้นะครับ
ยัดกันสดๆให้เห็นเลยนะคะ
ครับ
สังเกตว่าพี่เขาจะชำนาญมากๆเลยนะคะ ปลายังหายใจอยู่
สดทุกตัวครับไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวเรื่องไม่สดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
และที่นี่มีบริการส่งถึงบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมมีครับผม ส่งฟรีถึงบ้านเลยครับ
ส่งฟรีถึงบ้านด้วยนะคะโอ้โห
ครับผมใช่ครับ
ต้องบอกเลยค่ะว่าบริการประทับใจนะคะ แล้วก็พนักงานแหลมทุกคนค่ะ <laughs> มาพร้อมคอนเซปต์เยี่ยมยโสธรเต้นได้ทุกคนใช่ไหมคะ
ครับ ได้ครับผมทุกคนเลยครับผม
อ๋อ import จากอีสานหรือเปล่าคะ
ครับ
โอ้โห บอกอีสานก็ได้
ครับผม
โอเค อันนี้ก็คือการยัดท้องนะควานท้องแล้วก็ยัดท้องปลา หลังจากนั้นก็จะไปทำอะไรต่อคะพี่
ก็จะไปที่เตาอบครับผมไปอบปลากันต่อครับผม
เตาอบเลยใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ต้องคลุกเกลือใช่ไหม
ก็จะไปพูดที่นู่นครับ
อ๋อคลุกที่นู่น
ครับผม
โอเคนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนนะคะ แรกตั้งแต่ปลาสดๆนะคะ อยู่ในกระชังนะคะ
นะครับ
พร้อมกับออกซิเจนยังหายใจกันอยู่ แล้วก็กรีดท้องปลา
แล้วจะมี เชือกหนึ่งครับ
อ๋อมีตัวนี้ด้วยนะคะ
ปลาช่อน ครับ
นอกจากมีปลาทับทิม
เป็นเลยนะครับ
ยังมีอันนี้เรียกว่าปลาช่อนใช่ไหมคะ
ครับผม
เป็นอยู่เหมือนกัน
ครับรับประกันได้เป็นเลยครับนี่ดูนะครับมันจะ
โอ้
เห็นไหมครับ
น้องปลายังหายใจอยู่เลยนะคะ
ครับผม ครับใช่ เราสักครู่นะครับเดี๋ยวจะไปพร้อมกันครับ
เดี๋ยวพี่เขาจะสอน step นะคะ จะโชว์ step พร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือปลาช่อนนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็น recommend ของที่นี่เหมือนกันนะคะเป็นเมนูแนะนำเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะไปดูวิธีการอบซึ่งเป็นเจ้าแรกในกรุงเทพมหานครเลยอันนี้เจ้าของร้านบอกเรามานะคะเป็นสูตรที่ทำให้ปลาเนื้อหอมแล้วก็อร่อยแล้วก็ไม่ซ้ำแบบใครอีกด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบปลาอยู่แล้วนะคะแนะนำเลยสำหรับร้านอิ่มสุพรรณนะคะเมี่ยงปลาทับทิมแต่ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่เมี่ยงปลาทับทิมอย่างเดียวยังมีปลาช่อนอีกด้วยนะคะเอาล่ะตอนนี้ปลาช่อนก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เขาก็จะทำความสะอาดปลาช่อนให้ดูนะคะว่าต้องทำยังไงบ้าง ต้องล้างปากด้วยนะคะ
ครับครับ
ปลาช่อนนี้ไม่ต้องควานท้องเหรอคะพี่
ครับผมก็เอาไว้ปรุงครับ ครับผมลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะทานปรุงกันครับ
อ๋อ ชอบพุงใช่ไหม
ใช่ครับผม
พุงปลาช่อนหลายๆคนชอบทานค่ะอร่อย นะคะพี่เขาก็ สดๆนะคะแล้วก็ ยัดท้องปลา ยัดกันสดๆแบบนี้เลยนะคะ ปลาจะได้หอม
เสร็จแล้วครับ เราต้องอบแล้วครับ
โอเคเสร็จเรียบร้อยค่ะทั้งปลาทับทิมแล้วก็ปลาช่อนของเรานะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูการอบนะคะว่าวิธีการอบของเราเป็นยังไงบ้างค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราไปดูขั้นตอนการอบเลยละกันนะคะ
นี่ครับ